สิ่งนี้เรียกว่า turning corner หากคุณต้องการนำแถบโลหะนี้ออกมา คนส่วนใหญ่จะเดินไปตามเส้นทาง เขาไม่สามารถมาที่นี่เพื่อมาที่นี่ ขึ้นอยู่กับผู้ปกครองปล่อยให้ลูกๆของพวกเขาทำการฝึกคิดแบบย้อนกลับ ฉันจะแก้ปัญหาอีกครั้ง ตำแหน่งแลกเปลี่ยนครั้งแรก รับแถบโลหะ ไปที่มุมแล้วหยุด ผ่านไปยังวงแหวนด้านบน ครอบคลุมแทร็กรูปด้านหลังตรงกลาง ลบออกได้สำเร็จ เพื่อรวมครึ่งวงกลมสองวงนี้เข้าด้วยกัน ถ้าคุณไม่ทำให้สมองของคุณ คุณจะพบว่าข้างต้นไม่สม่ำเสมอ หากคุณรวมอันดับต้นๆก่อน รูปแบบเกลียวยังไม่ปิดในเวลานี้ ขึ้นอยู่กับเด็กกำลังฝึกคิดย้อนกลับที่บ้านหรือไม่ ใช้จินตนาการของคุณ ใช้แหวนทางด้านขวาเพื่อติดแหวนทางซ้าย หมุนแบบนี้และสังเคราะห์มัน นี่คือภาวะที่กลืนไม่เข้าคายไม่ออกที่เรียกว่าซ้ายและขวา การเล่นเกมคือการลบแหวนเหล็กกลางตรงกลาง ถ้าคุณไม่ทำให้สมองของคุณเลื่อนไปตามเส้นทาง ฉันถูกบล็อกเมื่อฉันมาถึงหัวของฉัน ฉันจะตัดมันได้อย่างไร เขาทดสอบความคิดเชิงตรรกะของเราเป็นอย่างมาก ให้ฉันแสดงอีกครั้ง วางแหวนเหล็กกลางเข้าไปในรูทางด้านขวา จากนั้นพลิก 90 องศา ป้อนแหวนทางด้านขวา รับแหวนเหล็กอีกครั้ง หมุน 180 องศารอบเสา ตามเข็มนาฬิกา ตามเข็มนาฬิกา การแยกที่ประสบความสำเร็จ สิ่งนี้เรียกว่าจินชาน การเล่นเกมคือการลบแหวนรูปตัวยูนี้ หลายคนกำลังเล่นกับมัน จะติดตามสปริงแทร็กเสมอ เมื่อคุณมาถึงหัวคุณจะพบว่ามันติดอยู่ ไม่สามารถรับได้ คุณเห็นไหมว่าเขาจะออกไปที่ไหน เขาทดสอบการคิดย้อนกลับและการสังเกตของเรา กลับไปที่จุดเริ่มต้น ทำตามขั้นตอนที่ผิดปกติ ผ่านตรงกลางโดยตรง หมุนสปริงตามเข็มนาฬิกา มาที่เสากลางเพื่อเอาชนะ หมุนสปริงในทวนเข็มนาฬิกา ปล่อยให้แหวนรูปตัวยูลง ลบออกได้สำเร็จ เด็กบางคนที่มักเล่นของเล่นปริศนา มันฉลาดกว่าเด็กอายุเท่ากันมาก ตัวอย่างเช่นชุดการหัก 24 ชิ้นนี้ ผู้ปกครองบางคนดู เมื่อสิ่งเหล่านี้ถูกย่อยสลาย ฉันรู้สึกว่าลูกของฉันเล่นไม่ได้ รู้สึกยาก จริงๆ แล้ว หลายคนประเมินต่ำเกินไป ความสามารถของเด็กในการค้นคว้าสิ่งต่างๆ ของเล่นปริศนามากมาย ทั้งหมดพบคำตอบโดยการสำรวจ ปลูกฝังอย่างล่องหน ความอดทนและสมาธิของเด็กๆ